นี่ตกลงว่าเราสองคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจสิคุณ เข้าใจแบบแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย ถ้าทางคุณจะเครียดนะ ตัวแข็งเชียว
ก็นิดหน่อยครับ ผมไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงที่ผมพูดตรงๆแบบนี้
ไม่ต้องเครียดหรอกคุณ ผมพูดตรงๆเลยผมก็รู้สึกดีเหมือนกันที่คุณพูดตรงๆกับผมแบบเนี้ย ผมเอง ก็อยากแสดงออกถึงความรู้สึกตรงๆกับคุณเหมือนกัน
ก็ดีเหมือนกันครับ ผมจะได้รู้ว่าผมเนี่ยควรตัดใจหรือว่าลุยต่อ
โอ้ย มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมว่า ลุยต่อเถอะครับ
ผมลุยต่ออยู่แล้วครับ
ดีเลย ตอนเนี้ยผมก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย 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 แกทำอะไรวะ
โอ้ โอ้ ตัว ตัวชอบขับรถมาต่อยเขาทำไมอ่ะอุ้ย หรือว่าตัวเป็นซาดิส ไม่เอานะเขาไม่ชอบอ่ะเขาชอบแบบนุ่มนวลนี่นะ
นี่จะลวนลามฉันอีกเหรอฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ปันแกทำอะไรวะ
แกถามเพื่อนแกดีกว่าจะทำอะไรฉัน
โอ้โอ้ทำอะไรปันน่ะ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยซะหน่อยดูสิ
เจ็บไหมอ่ะ
เขาต่อยโอ้ดูสิตรงเนี้ย โอ้ย
แกหลอกฉัน
วิโรจน์ วิโรจน์ ฟื้นสิวิโรจน์
กลัวแล้วอย่าอย่ามาหลอกผมอย่ามาหลอก
เฮ้ยวิโรจน์ ตั้งสติดีๆเฮ้ย
ได้ครับได้ ผมฝันครับฝันว่าเราอะรับเด็กผีขึ้นมาบนรถครับ
ผีเด็กเหรอไหนอ่ะ
ผีนี่ นี่ไงล่ะ พูดถึงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิโรจน์ น้องก็เป็นผีไหนน้องก็เป็นคนนี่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 ไม่เชื่อจับดูเอา
คนแน่นะ
แน่สิจับสิ มา
เออ ยังก็อุ่นอยู่เลยแสดงว่ายังไม่ตาย <laughs> แล้วที่บอกว่าหนูตายแล้วล่ะครับนาย
น้องเขาหมายถึงหนูที่อยู่ในกรงเนี้ย
นะ
จ้า
อุ้ยจังขังเลย แล้วทำไมค่ำมืดดึกดื่นนะมายืนทำไมอยู่ริมถนนฮะ
นี่น้องก็พาหนูมาหาหมอเลยพลาดรถเที่ยวสุดท้ายกลับบ้านไม่ได้ไงก็เลยมาโบกรถนี่บ้านเขาอยู่หลังวัดนี่
เล่นซะตกอกตกใจหมดเลยดีนะ พี่เนี่ยเคยฝึกจิตใจให้เข้มแข็งจากในค่ายมาก่อน
ค่ายทหารน่ะเหรอ
ค่ายมวยแถวบ้านครับ แม้ทนายไม่พูดนี่ผมหล่อจังจัง
นี่นี่วิโรจน์วันหลังอ่ะถ้าจะตกอกตกใจเนี่ย มันต้องมีสติหน่อยสิ
เพราะคนมีสติ เมื่อกี้เนี้ยใครน่าวิ่งหนีไปก่อนเลย ไหนบอกว่ารักนักรักหนาไง
ก็รักนักรักหนาไงพ่อเลยวิ่งไปเคลียร์ทางให้พอปลอดภัยแล้วพ่อค่อยหน้า
หรอ
ใช่
เฮ้ยอะไร
ไปไปไหนล่ะ
โอ้ยเด็กไปฉี่ครับ โอ้ เด็กนี่ก็ขยันฉี่พร่ำเพรื่อเอ๊ะ
ตกใจหมด
เออหายใจมาเลยครับนาย
ใจหาย
นายครับ อย่าไปเที่ยวทะเลนะครับผมว่าเข้าวัดเข้าวากันดีกว่าครับ เลิกไม่เหมาะแล้วครับ
ทนหน่อยนึง โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะที่ร้องอย่างนี้เนี่ยคือเจ็บหรือว่าเสียว
เจ็บสิยะ
อ๋อเหรอโอเค
ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้นายต้องมาเจ็บตัวเพราะว่าเรื่องเข้าใจผิดแบบเนี้ย
ปันไม่ผิดหรอก ไอ้คนผิดอะ
ใช่เหรอ
แกแหละไอ้กระหัง
รู้แล้วว่าผิดก็อยากแกล้งเล่นไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตปกติเล่นแกล้งกว่านี้อีกนุ้ย
ธันวา ฉันรู้จักแกมาตั้งแต่เด็กฉันรู้นิสัยแกดีฉันเข้าใจเว้ย แต่ว่าคนอื่นน่ะเขาไม่เข้าใจเหมือนเรานะ แล้วครั้งเนี้ย แกทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วย
ใช่เลย เพราะดาร์กช็อกโกแลตของฉัน
เขาขอโทษนะ
โอ้ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
ฉันไม่โกรธแกหรอก แต่ฉันจำอย่า
โอ้
จำไว้นะ ครั้งหน้า จะผ่านไปแถวสีลมมา เราจะให้เกย์แก๊งเราอะ รุมกระทืบแก
เฮ้ย โอ้พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
พูดจริงอย่า แต่ถ้าฉันได้โอกาสนะ ฉันจะปล้ำแกด้วย
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้งั้นโอ้กระทืบเราให้ตายดีกว่าโอ้ เฮ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้เราเป็นเพื่อนกันนะโอ้
นิดหน่อยเอง
โอ้ย
นี่แหละกรรมตามสนองไหมล่ะ
ทีแรกอ่ะเราก็นึกว่าปันอ่ะเป็นเกย์จริงๆซะอีก
บ้าเราผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ย
ลองเช็คดูเผื่ออยากจะเปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจหรอกเพราะตอนนี้ เราเจอทางที่ใช่แล้วล่ะ
วายชะนี
น้อยๆหน่อยสำลี รู้นะว่าคิดอะไรอยู่อะ ดังสุภาษิตที่ว่าไก่เห็นตีนงู
งูเห่า
ห้องห้อง เนี่ยแกส่งมาฉันก็ดูทุเรศตลอดอะ มันไม่ใช่แล้วเฮ้ย
มันก็ไม่ใช่ไงธันวา จะไปครับ ไปร้องเพลงกันดีกว่า
ดีค่ะ
ใช่ครับ
เอ้า
สนุกกัน
ปาร์ตี้กันต่อดีกว่าครับทุกคน
หายเจ็บหรือยัง
เป็นคนเลวตลอดทำอะไรก็ผิดตลอด
ลูกพี่ลูกน้องยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ